ไป BRT ได้ที่สถานีนี้ Station ตลาด Interchange with สถานีต่อไป อโศก
โทษครับพี่
พวกเกมออนไลน์
มันเติมเกมได้
เว้ย
เกม เฮ้ยมันเติมได้ด้วยเหรอ
มันเติมได้
คิงออกันอยู่ตอนเนี้ย
มัน
ตัวพี่ชอบกินหวานส่วนตัวน้องชอบทานตำไทย
โทรมาเพื่อจะบอกว่ารักเวลาที่ต้องบอกสักที จองไปตาขอบฟ้า สุดท้ายมึงชอบฉันจะไปใคร พอไปไม่มี
เสาเนี่ยของกู